สวัสดีนะคะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะคะ ชมกระบวนเรือลากจูง เรือโป๊ะเบานะตุ้มอยากจะให้ดูว่ามันถ่วงน้ำหรือเปล่า นาน้ำปี67นะคะ หัวเรือลากก็เป็นซับโตพ่นนัมเบอร์95เรือลำใหญ่มาก2ชั้นนะคะท่านผู้ชมเป็นเรือ2ชั้น ห้องน้ำในตัวห้องครัวห้องนอน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน โถกันเลี่ยมเลยท่านผู้ชมดูเด็กเรือ ดูเรือกันนะคะเรือโป๊ะถ่วงน้ำหรือเปล่า3เรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะ แน่นอนแน่นอนมีน้ำ มีน้ำนะคะท่านผู้ชมเปิดวาล์วน้ำใส่เรือกันแล้วเดี๋ยวจะไปลอด สะพานนะคะ สะพานเขตใกล้กรุงเทพ สะพานเตี้ยท่านผู้ชม ว้าว น้ำไหลเข้าอยู่นะคะวาล์วน้ำ กำลังไหลเข้าอยู่เลย ชาวเรือไม่ได้ว่าอยู่กันสบายนะคะเอาสินค้าออกแล้วก็ต้องดูแลรักษา ความสะอาดของเรือโป๊ะอีกนะคะท่านผู้ชม เชือกเต็มไปหมด มันก็เครื่องควาดเชือกเครื่องม้วนเชือกนะเชือกมันเส้นใหญ่ท่านผู้ชมใช้คน ม้วนไม่ไหวนะคะโอ้โหเพิ่งจะเห็นเรือตรงท้ายตอนแรกนึกว่าไม่มี ตอนแรกนึกว่าไม่มีท่านผู้ชมเพราะเรือ <laughs> ลำเล็กกับลำใหญ่นะบังกัน บรรยากาศ ดูบรรยากาศแล้วดูเรือลากจูงนะคะซับโตพ่นนัมเบอร์11ค่ะ ไม่มีเลยลำไหนที่จะมีฝุ่นเกาะน่ะเช็ดถูกันเลี่ยมเลยค่ะท่านผู้ชม เรือโป๊ะเบาช่วงหน้าน้ำหลากนี้จำเป็นจะต้องมีเรือตรงท้ายเนาะ โอ้โหดูวิวบรรยากาศนะคะชายแม่น้ำเจ้าพระยา เมฆครึ้มไม่มีแดดเลยนะคะท่านผู้ชมฝนจะตก ครึ้มไปทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ วัดพนัญเชิงอยู่นู่นนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ